ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับ พบกับลุงน้อยชาวไร่ ครับคลิปนี้ก็จะพา FC มาดูการกำจัด วัชพืชนะตัวนั้นเนี่ยวัชพืชในร่องมัน วันนี้ลุงน้อยก็มากำจัดวัชพืชในร่องมันเนาะโอ้โหนี่นะวัชพืช กำลังหนาตึกเลย อันนี้ กำลังดีนะกำลัง ถ้าปล่อยเขารกปล่อยเขาสูงกว่านี้เราก็จะกำจัดเขายากนะวัชพืช ก็วันนี้ก็ลุงน้อยก็เลือกใช้เป็นยา เดี๋ยวนะ เป็น ลุงน้อยก็เรียกไม่ค่อยถูกนะเดี๋ยวลุงน้อยหยิบให้ดู เนี่ยเนาะ เนี่ยเป็น เนี่ยนะชื่อสามัญนะ แล้วก็ยาจับใบ แล้วก็มีสองอย่างต้องเลือกดูหญ้านะเป็นบางที่ลุงน้อยก็เลือกใช้เป็น อันนี้นะ ก็มีอยู่สองอย่างที่ลุงน้อยใช้ แต่สารจับใบนี่คือลุงน้อยขาดไม่ได้นะ ต้องใส่ทุกครั้ง ครับเดี๋ยวลุงน้อยจะเวลานั้นก็จะถ่ายให้ดู ตอนที่ลุงน้อยกำจัดหญ้านะ ลุงน้อยใช้เป็นหัวพัดนะ มันโตนี้ก็ลุงน้อยก็เริ่มใช้เป็นเครื่องสะพายหลังได้แล้ว แต่มันน้อยๆนี่ลุงน้อยก็จะใช้เป็น ไฟหม้อเนาะ ตอนนี้ก็มากับแมกนัม ท่อเป็นท่อของ ช่างบุญ ชลวันท่อซิ่ง ไอดีเป็นของช่างน็อต นี่นะทุกคนชลวันท่อซิ่ง เบอร์โทรใครสนใจอันนี้นะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยผสมยาก่อนนะ อ๋อยาที่ผสมเดี๋ยวลุงน้อยก็จะถ่ายดูนะว่าผสมเท่าไหร่ที่ลุงน้อยใช้นะครับที่ลุงน้อยใช้ผสมเนาะทุกคนเนาะก็ใช้นี่ไฟติ้งเนี่ยนะ ชื่อสามัญเขาก็นี่นะเนี่ยข้างล่างเนี่ย อะไรนะกูโฟ ซิ นีนแอมโมเนียอะไรเนี่ยนะ อันนี้ลุงน้อยก็ใช้ ตัวนี้เขา1 ลิตร แล้วก็ใช้ไกลโฟเซตอีก1 ลิตรผสมกัน2อย่างเนี่ยนะ อย่างละลิตรต่อ1กะลอนใหญ่นะ แล้วก็มียาจับใบ ยาจับใบก็ยี่ห้อทั่วไปเนาะอะไรก็ได้ อันนี้ลุงน้อยก็เลือกใช้กระติกละ100ตอนนี้ก็ขึ้นมา110 บาทนะ ยาจับใบนี่ก็ลุงน้อยก็ใส่300 ซีซีนะ ผสมต่อถังกะลอนใหญ่ ก็ถามว่าเขาตายดีไหมก็ใช้ได้นะ เขาลงดี ยา แต่ลุงน้อยก็ไม่ยกสูงนะคือว่านี่นะ อย่างสูงๆอย่างใกล้ๆกกอย่างเงี้ยเนี่ยลุงน้อยก็ปล่อย เอาไว้เอา เดี๋ยวใช้จอบเก็บเอาที่หลังจอบมั่งมีดมั่ง พอยกสูงจะก็ กลัวโดนต้นโดนอะไรเขาเนาะ อย่างผงอย่างไรลุงน้อยก็จะหาขุดเอานะ แล้วก็มีผงอยู่เกาะหนึ่งทางงู้น เดี๋ยวลุงน้อยจะใช้ยาอีกตัวหนึ่งนะเป็น อันนั้นชื่อฉีดทรายแบบเราฉีด ปุ๋ยทั้งใบได้เลย เดี๋ยวถ้าวันไหนฉีดลุงน้อยก็จะ ถ่าย FC ดูนะว่าใช้ยาตัวไหน ครับเดี๋ยวลุงน้อยขอตัวผสมยาแล้วก็ฉีดยาก่อนนะ ครับลุงน้อยก็เลือกใช้เป็นหัวพัดนะทุกคนนะ เมื่อกี้ลุงน้อยก็ลืมบอกนะว่ามี ถ้าเราพอมีทุนสักหน่อยนะ เราก็ ดินเรามีความชื้นนะ เราก็ใส่ยาคุม สักหน่อยนะดี ขวดก็ที่ลุงน้อยซื้อมาก็200นะ ยาคุม ขวดนึงก็1 ลิตรนะ ลิตรนึงเราก็ใส่ได้แบ่งใส่สัก4ถังเนาะ3ถังหรือ4ถังก็แล้วแต่นะ ลุงน้อยก็ให้ภรรยาไปเอายาคุมอยู่นะตอนนี้ ลุงน้อยนึกขึ้นได้ว่า ยาคุมของลุงน้อยนะยังเหลืออยู่1 ขวด ตั้งแต่ปลูกลุงน้อยคุมซื้อมา5 ขวดเนาะ ลุงน้อยใช้คุมไปตอนปลูกนะ ใช้คุมหมดไป4 ขวด หมดไป4 ถังนะ ที่ประมาณ18 ไร่อ่ะ ถามว่าคุมอยู่ดีไหมก็อยู่ดีนะ ถ้าอยากให้คุมให้ละเอียดปีหน้าเดี๋ยวดูอีกทีนึง ถ้าจะคุมให้ละเอียดลุงน้อยว่าคุมทีละร่องแต่ก็ช้าหน่อยเปลืองยาหน่อย ทำไมอย่างนั้นเราก็ ใส่สักถังละ ขวดครึ่ง หรือ2 ขวดไปเลยนะ เขาจะได้อยู่ดีๆ แต่เขาคุมประมาณนะก็ประมาณเดือนนึงนะแล้วหญ้าก็จะเริ่มขึ้น นี่ก็ถนนอีกฝั่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลุงน้อยก็จะพามาดูแถบนี้นะ ครับเดี๋ยวภรรยาลุงน้อยมาเดี๋ยวลุงน้อยก็จะถ่าย ยาคุมให้ดูนะ เป็นยาคุมน้ำนะที่ลุงน้อยใช้อะ เวลาไปซื้อเราก็บอกทางร้านเขา ว่าเอามาคุมอะไรคุมในไร่มันไร่อะไรอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวเขาก็จะ จัดมาให้ ครับนี่นะก็ยาคุมที่ลุงน้อยใช้อ่ะ นี่นะชื่อสามัญเนี่ย ที่ลุงน้อยใช้ฉีดตอนที่เสียบเสร็จแล้วก็ฉีดนะชุดนั้นก็ใช้ ถังกระรอนใหญ่นะถังกระรอนประมาณ200 ลิตรนะใช้ตอน1 ขวด แต่ถ้าเป็นปีหน้าลุงน้อยว่าจะใส่ ถังกระรอนใหญ่จะใส่ตักขวดครึ่งนะ หรือ2 ขวด เอาให้แบบอยู่นานไปเลยอ่ะ ครับเดี๋ยวลุงน้อยขอตัวฉีดก่อนนะ ก็ สายมากแล้ว เดี๋ยวจะไม่เสร็จนะว่าจะเอาช่วงนี้ให้เสร็จ แล้วก็ทางนี้ก็ ลุงน้อยก็เก็บหมดแล้วนะ ก็ยังเหลือ ริมนู้น อีกไม่กี่เป้นะ แล้วก็เหลือชายนี่นะทุกคนนะชายรกๆนะ ตรงรกๆนะเหลือตรงรกๆชายนู้นแล้วก็ติดป่าอ้อยเดี๋ยวก็มาเก็บ ต่อพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ก็จะใช้เป็นตัวยาอีกตัวนะ แบบฉีดทับมันได้เลยนะช่วงนู้นนะ เดี๋ยวลุงน้อยก็จะถ่ายดู ว่าเป็นยาอะไรนะฉีดทับมันได้เลยจะฆ่าพวกพงพวก ทางนู้นนะ พวกหญ้าขนหญ้าอะไรได้นะ ครับวิดีโอชุดนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ